คนครับ แป๊บนึงนะ ทุกคนจำ Bone Blossom อันใหญ่ๆได้ไหมครับ อันเนี้ยครับ อันนี้ติดหลายสถานะมากเลย13 10 10 10กว่าสถานะ ซึ่งมีหนึ่งในสถานะที่ดีที่สุดในเกมอย่าง Celestial หรือดาวตก ซึ่งอันใหญ่ขนาดเนี้ยและติดแบบ10สถานะกว่าๆราคาแค่ 31,000 ล้าน ซึ่งเทียบกับอันนี้ไม่ติดเลย เพราะว่ามันไม่ติด Celestial ด้วยซ้ำ แต่ราคาของมันคือ ผมจะให้ดูภายใน 3 2 1ทุกคน ผมดูผิดปะ ดูผิดไหม เนี่ย ดูผิดหรือเปล่า หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้าน ผมดูไม่ผิดใช่ไหมทุกคน คือ Bone Blossom ผมรู้แล้วทำไมมันแพง ติด golden ก่อนหน้าเนี่ยมันราคาประมาณ 35,000 ล้าน แต่พอผมยัดไอเนี่ยสายฟ้าเข้าไป 61,000 ล้าน
ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ หยุดทั้งหัวใจ เดินออกไปไม่มีแสงดาวโอบกอดน้ำตา โอบกอดหัวใจกับความเศร้า ฉันเดินหลงทางอยู่กลางผู้คน สับสนวุ่นวาย หันไปหา